ในปัจจุบันเนี่ยที่โอ้โหเขาเรียกว่ามี medical hub เกิดขึ้นทั่วโลก มีศูนย์การแพทย์ชั้นนำทั่วโลกทำไมศูนย์โรคหัวใจสถาบันโรคหัวใจของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ถึงควรจะเป็นจุดหมายหรือว่าเป้าหมายของคนที่อยากจะดูแลสุขภาพหัวใจควรจะมาที่นี่คะ
สวัสดีครับทุกคน First, I have to say that I'm very embarrassed by all this แต่ที่จะตอบนี่คำถามอันนี้ผมขอตอบเป็นแบบว่า I want to tell you the story ว่าตอนแรกที่ my life ชีวิตผมในอเมริกาเนี่ยก็ I serve all the referral center, all the university. We have a lot of patients who are coming from all over US and Europe to our place. แต่ตอนที่ administration ของบำรุงราษฎร์ approach me over 10 something years ago บอกให้มาทำที่นี่ เขาบอกว่าที่บำรุงราษฎร์มีทุกอย่างแล้ว แต่ว่าไม่มีอย่างเดียวก็คือ research แล้วก็ตอนนั้นผมพูดจริง ๆ ผมก็ดูแล้วผมก็ โอ้ยบำรุงราษฎร์เอาแต่พูดว่าเก่งมันเก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้ขึ้นมา ผมก็ไม่คิดอะไร แต่ว่าตอนนั้นทุกเหมือนกับว่าทาง administration very serious about the research แล้วตอนนั้นผมก็กำลังเนื่องจากเราเป็นคนไทยก็เห็นอย่างนั้น ผมก็เลยมา I did not expect much, to be honest with you. แต่ว่าผมก็เซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกที่ผมมาผมก็บอก administration บอกว่า ขออย่างเดียวว่าผมไม่ขอยุ่งกับ administration <laughs> ผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งอย่างอะผมจะทำ research ให้อย่างเดียวแต่ปรากฏว่าพอมาอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็แปลกใจว่าทำไมคนไข้อันนี้ก็คือจะตอบให้คุณ ตอนนี้ดูจากข้างนอกไม่ใช่มาจากคนข้างใน ตอนนั้นผมก็โอ๊ยทำไมคนมาที่บำรุงราษฎร์กันทั้งนั้นน่ะมาแล้วก็คนพม่าคน Middle East and everybody แล้วก็แม้กระทั่ง expat ผมก็ impress ว่า โอ้ย มันแสดงว่าที่เข้ามาเล่าให้ฟังว่าที่นี่เป็นที่ refer จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องโมแฮะซึ่ง you have to thank I mean ไอการทำงานของบำรุงราษฎร์พวกแผนกหัวใจที่เคยทำมาก่อนเนี่ย ว่าปูทางไว้อย่างดี So that mean they have been delivering world class to be satisfactory ต่อคนไข้ทุกคน แล้วก็ครอบครัวมันคนก็ถึงมาขึ้น แต่พอผมเห็นอย่างนี้แล้วผมก็สักพักหนึ่งผมก็เห็นว่าตอน competition ก็มากขึ้นในทุกคนก็เอาอย่างที่บำรุงราษฎร์ not only just in Thailand but also Korea, India, Apollo, I've been to all, and Singapore. Eventually.